สวัสดีครับผมกุ๊กหนึ่งครับวันนี้ผมจะพามาทำผัดไทยห่อไข่กันครับเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับจานผัดไทยของเราให้มีราคาเพิ่มขึ้นกันครับส่วนผสมก็จะลงในรายละเอียดสามารถเข้าไปดูได้นะครับก็จะมีหอมเต้าหู้หัวไชโป๊หวานเส้นก๋วยเตี๋ยวนะครับส่วนผสมต่างๆนี้ผมจะลงในคลิปนะครับสามารถเข้าไปดูได้นะครับ ไม่ยากเลยครับแล้วผมจะทำให้อีกครั้งหนึ่งนะครับในส่วนผสมต่างๆในคลิปหน้านะครับเส้นก๋วยเตี๋ยวผมจะเอามาลวกเลยครับเพื่อความรวดเร็วในการผัดของเรานะครับใช้เวลาในการลวกแป๊บเดียวนะครับหลังจากนั้นเราก็มาเตรียมกระทะครับใส่น้ำมันลงไปให้กระทะร้อนหน่อยนะครับเทน้ำมันเก่าออกแล้วก็ใส่น้ำมันใหม่ลงไปครับจะทำให้อาหารของเราไม่ติดครับ ใส่เต้าหู้ลงไปหน่อยนะครับเพื่อผัดให้มันลดกลิ่นของมันออกนะครับเพราะเต้าหู้จะมีกลิ่นของมันนะครับส่วนไชโป๊หวานต้นหอมหอมหัวแดงแล้วก็ใส่ลงไปครับส่วนน้ำซอสที่เราใส่เมื่อกี้เนี่ยผสมเมื่อกี้แล้วก็ใส่ลงไปครับ ใช้เวลาในการผัดแป๊บเดียวเองนะครับเห็นไหมฮะ เส้นก๋วยเตี๋ยวถ้าลวกแล้วเนี่ยเราจะทำง่ายขึ้นครับผัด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 แบบนี้ครับง่ายมากครับใช้เวลาแป๊บเดียวเองเสร็จแล้วคราวนี้เรามาเตรียมไข่กันนะครับ เราก็ตั้งกระทะให้ร้อนตีไข่เจียวนะครับให้มันเป็นฟองแล้วก็ใส่ลงไปแบบนี้ครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับเห็นไหมครับมันก็จะไม่ติดกระทะเราละใส่ผัดไทยลงไปครับ คราวนี้เราก็เริ่มของการเขย่ากระทะครับเพราะกระทะนี้จะทำให้ไข่มันร่อนครับดูนะครับแป๊บเดียวครับ เอาครับพร้อมยังนะครับผมจะทำให้ดูนะครับในการทำห่อไข่เห็นไหมครับ ได้แล้ว ไม่ยากเลยใช่ไหมครับพอไปเสิร์ฟในจานนี้จะทำให้ราคาของผัดไทยเรามีมูลค่าเพิ่มขึ้นครับ น้ำซอสที่เหลือนะครับผมก็มาใส่นิดนึงส่วนถั่วที่ตำไว้ผมก็มาใส่ด้วยบีบมะนาวนิดหน่อยครับจัดจานมาทานกันครับว่าเป็นยังไงบ้างเห็นไหมครับ เวลาทานมันก็จะน่าทานมากครับ มาชิมกันครับขอคำใหญ่ๆหน่อยนะครับ หอมหอม หอมกลิ่นกระทะมากนะครับกุ้ยช่ายคำหนึ่งสักถั่วงอกสักนิดหน่อยนะครับเท่านี้ครับผัดไทยห่อไข่ก็เสร็จแล้วครับพบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ